ตอนที่หลวงตาสเกตเขาอะเอเขาจะเอมันจะยากเอ้ปัญหาสำหรับเขาคือที่ที่เขาจะต้องไปฝึกฝนอย่างหนักให้แยกออกระหว่างว่าสเกตได้ออกว่าในขณะปัจจุบันนัะนเนี่ยเขาหลงไปคิดหลงไปคิดพวกแต่งหรือว่า รู้ออกมาจากใจว่าความคิดปรุงแต่งเนี่ยเกิดที่ใจดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจมันต่างกับฟ้ากับดินเขายังแยกไม่ออกระหว่างว่าเขาหลงไปคิดปรุงแต่งกับปล่อยให้ความคิดปรุงแต่งอ่ะมันเกิดที่ใจดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจแต่ไม่มีใครก็ไปไปเสวยไปลองรับไปไปยึดถือความคิดปรุงแต่งนั้นเขาต้องแยกตรงนี้ให้ออกแยกจากใจนะไม่ใช่เอาตัวเราไปแยก जो गुरुजी जी आप में देखे हैं वो ये चीज़ है कि आपको अभी ये दो चीज़ों के बीच में फ़र्क नहीं समझ में आ रहा है एक कि जब सोच होती है और फिर आप उसके साथ भा मतलब उसके साथ पकड़ के उसके साथ चले जा रहे हो उस सोच के साथ या दूसरा कि वो बस आप अनुभव कर रहे हो और फिर वो हुआ ख़त्म हो गया वहीं पे तो ये दो चीज़ के बीच का फ़र्क अभी उनको लगता है आप अभी नहीं समझे हो तो हाँ। तो मतलब तो को को मतलब फर्क आप बोल भी सकते हो मैं इनको बताती हूँ तो ये बताएंगे कि सही समझ रहे हैं कि नहीं कभी कभी सोच के साथ मन चलता है कुछ देर तक लेकिन जाता जल्दी से ये सोच है खाली और कभी कभी इतना सजग रहता है कि जैसे कुछ उत्पन्न उत्पन्न हुआ हुआ कोई भी विचार भी तो है ये हो रहा रह। तो, हाँ। तो सोच के साथ चले जाते वापस आते हैं और दूसरा ये था की कोई विचार उत्पन्न हो रहा है जब सजग रहते ना बहुत मतलब सजग रहते हैं साक्षी भाव रहता है सबको साक्षी, साक्षी तो उत्पन्न हो रहा है ना जैसे विचार भी उत्पन्न हो रहा है तो देखे बराबर नष्ट हो जाता है बस जैसे दो सेकंड आगे बढ़ेगा जैसे अभी कोई विचार उत्पन्न हुआ हो रहा है उसकी गति बहुत ज्यादा है और उतने में उसको देख लिए तो กติ้งค์เการันสองหรือถ้า4เซ็คน้นว่ไปบรรเก้าถ้ก็คืออันที่หนึ่งก็คือบางครั้งเขาหลุดไปกับความคิดจริงๆค่ะแล้วก็ดึงกลับมาและอย่างที่สองก็คือบางทีมีเหมือนอยู่ในสภาวะที่มีสติแล้วความคิดเกิดขึ้นแล้วก็เหมือนดับลงนี่คือผ่านที่เขาเขาเขาพูดเนี่ยเนี่ยถูกต้องทุกคนทีทั่มปฏิบัติธรรมก่อนถึงนี้ผ่านจะต้องผ่านตรงนี้ คือมันจะผิดสองทางผิดสองทางคือหลงไปกับความคิดุงแต่งหลงไปกับความคิดุงแต่งหลงไปกับอารมณ์หลงไปกับความคิดุงแต่งหลงไปกับอารมณ์อันเนี้ยอันเนี้ยเทียบได้กับการมาสุขาริการนุโยกในธรรมจักรกับวรรณสูตรเนี่ยเอกะอยายที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าหลงไปในทางสองฝั่ง อย่าหลงผิดไปในทางสองฝั่งคือฝั่งหนึ่งการมาสุขาริการนโยกอีกฝั่งหนึ่งอัตกกอตะก,กิลามาฐานโยกอย่าหลงไปในทางสองฝั่งนี้แต่ทางสองฝั่งเนี่ยในพระส,สูตรก็คือหลงไปในเพลินใจติดใจเป็นนันทิไปในต่งตางๆต่อรูปเนี่ยเป็นนันทิต่อรูปรถกินเตียงตปัดเตี๋ยตีทำอารมณ์ความรู้สึกนกคิดอารมณ์เนี่ยหลงเพลินใจติดไปกับรูปรถกินเตียงตําผัดหรือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์คือประตูตั้งหกอ่ะพูดง่าย ประตูตั้งหกเนี่ยประตูตาประตูหูประตูจมูกประตูลิ้นประตูกายประตูใจประตูทั้งหกเนี่ยมีความเพลินใจติดใจยินดีด้วยขาดสติเลยแล้วก็เพลินใจติดใจเย็นดีไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจประตูใจก็คือเพลินไปนกับความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ไปเรื่อยเลยลงคิดไปเรื่อยอย่างนี้ก็เรียกว่าพุทธเจ้าตรัสว,ว่าทางนี้ไม่ควรดําเนินเป็นทางที่หลงผิดทําให้เป็นทุกข์ทำให้เป็นภพชาติเป็นอวิชากิเลสตนา,านุปทานอันเนี้ย เขาจะต้องรู้เต่าทันแล้วอย่างที่เขาบอกว่าต้องเขาก็จะต้องรู้ตัวรู้เต่าทันขึ้นมารู้ตัวรู้ตาทันขึ้นมาบ่อยๆมันก็จะการหลงก็จะน้อยลงน้อยลงด้วยอํานาจของสติปัญญาที่ที่รู้เต่าทันรู้เต่าทันแล้วกลับคืนมาได้รู้เต่าทันแล้วละออกมาจากความหลงได้เรียกว่าเป็นผู้มีปัญญารู้เต่าทันก็เป็นผู้มีสติแล้วก็ละออกมาได้ก็เรียกว่าเป็นผู้มีปัญญารู้เต่าทันก็เรียกว่าเป็นผู้มีสติละมาได้ก็เรียกว่าเป็นผู้มีปัญญาถ้าถ้าไม่รู้เต่าทันก็เรียกว่าเป็นผู้ไม่มีทั้ หรือรู้เต่าทันแล้วละไม่ได้ก็ไม่เป็นผู้มีปัญญาละไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องรู้เท่าทันแล้วละมาได้เรียกว่าเป็นผู้มีสติปัญญานี่คือทางฝั่ง,งหนึ่งก่อนการมาสุขการและการนิโยก,ยกแต่อีกกรณีที่สองที่เขาว่าพอรู้แล้วไปกดให้นิ่งเฉยรู้แล้วไปกดให้นิ่งเฉยเนี่ยอันนี้เป็นเ,นเ,นเนทียบได้กับอัตติลรมมฐานิโยกแต่ถ้าในทางพุทธเจ้าตัดอะไรในพระสูตรมันคือหมายถึงว่าปฏิบัติตนแบบลำบากและเข้มขัดมากแต่จริงๆเ่ยทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งสายวัดป่าเนี่ย ท่านจะเทียบอย่างเงี้ยคือมาหลงเพลินใจไปกับรู้แล้วมาก,ก็คือมากดไม่ให้มันเพลินหรือว่าไม่พอใจพยายามกดให้นิ่งให้เฉยเนี่ยเลยหรือว่าไปติดอยู่กับความไม่พอใจคือไปกดกดกดอึดอัดไปเข้าไปแจกแจก,ก,กดข่มบระครับให้นิ่งให้เฉยให้ว่างเนี่ยอันนี้ก็คือหลงติดไปกับฝั่งอัตตากิลมัฏฐานโยค जो अभी आप दोनों चीज़ बोले हैं वो रास्ता ही है मतलब कि जो जो ये मार्ग पर चलता है निर्वाण के लिए उन लोगों को ये दोनों चीज़ें मिलती हैं मतलब जो एक है कि सोच के साथ आप चले गए और दूसरा है जब सोच हुआ पैदा हुआ और फिर वहाँ पे आप कंट्रोल कर लिए तो ये दोनों चीज़ हर एक जो सही रास्ते पे है वो इस चीज़ से गुजरता है और जैसे धर्म चक्र करपवर्तन सूट में दो मार्क बुद्ध जी बोले हैं कि जो दो मार्क जो सही नहीं है एक ये है कि आप सोच के साथ जैसे बह के चले गए तो इसमें दो चीज़ की जरूरत पड़ेगी एक है कि जानना कि हाँ आप खो गए उसके साथ मतलब उस सोच के साथ आप भागे जा रहे हो दूसरा जब आपको पता चल गया आप उसको रोक पा रहे हो तो एक है जानना दूसरा है कि उतना ज्ञान होना कि हाँ आप उस सोच को रोक रहे हो तो ये एक मार्क है कि मतलब ये गलत रास्ता है कि आप उसके साथ बह रहे हो और दूसरा है कि आपको सोच हुआ और आप उस पर पूरा जैसे कंट्रोल कर रहे हो कि नहीं होना है नहीं होना है नहीं होना तो ये दूसरा मार्क है जो मतलब धर्म चक्रवर्ण सुर में दो चीज़ ये है कि ये दोनों मार्ग पे नहीं जाना है ตรงนี้เขาเข้าใจไหมท้ายอ่ะต้องไปทางสายกลางคือรับรู้ต่างๆต่หจวันนี้แกใจแล้วไม่มีผู้ไปเสวยไม่มีผู้ไปติดไปยึดไปจับไม่มีไม่มีไม่มีตัวตนของผู้ไปจับไม่ไม่ไม่มีเอาใจไปจิตเอาจิตไปจับอะไรแต่แต่รับรู้รับทราบไอ้สักแต่ว่ารับรู้หรือว่าแค่รู้ซื่อหรือแค่รับรู้รับทราบเนี่ยไม่ได้ใจเนี่ยไม่เอาใจไปจับไปติดไปจับไปยึดเนี่ยอันเนี้ยเรียกว่าทางสายกลาง और जो ये दोनों मार्गों के बीच में आता है वो है मध्य मार्ग बुद्ध जी का कि आप बस उसको जाने हो ना तो आप खुद से जाके उसको पकड़ रहे हो ना बह रहे हो ना उसको आप रोक रहे हो इसको बीच का मार्ग इसको कहते हैं ओके okay. क्रिया में कपूर आप इस पे जैसे आप था, अपने मतलब तो एक मतलब काम आप, है, ये आप आप बोल सकते हैं और ये जो अभी दो रास्ता था इसका नाम ये बोले हैं मगर मैं पूरा नहीं याद कर पाई एक काम हाँ एक तो है बह जाना सोच के साथ एक और है कि पूरा सोच को पकड़े रहना तो ये दोनों रास्ते के बीच में जो रास्ता है बस उसको जानना और जब मतलब वो जैसे है बस उसको जाने बस लेकिन तो था แค่รับรู้รับทราบรู้ซื่อหรือสักแต่ว่ารู้ในใจเป็นกลางไม่ติดไม่ยึดทั้งสองฝั่งรับรู้อะไรถ้าก็หลงไป,ไปไปจับไปติดไปยึดทั้งสองฝั่งเนี่ยคือหลงเพลินติดใจยินดีในรูปรสกิเลสตัณแต่ตฏีธรรมอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แลลวก็หรือว่าหลงไปกดให้นิ่งให้เฉยหรือไปจมไปแช่ติดอยู่ในอาการใ,ใดๆเขาจะต้องรู้ต่อทานละ,ล,ะละออกมาให้ได้มาอยู่กับปัจจุบันขณะรู้ต่อทานละได้ปัจจุบันโดยไม่ติดไม่ยึดกับอะไรแ,แล้วก็ไม่เบรกตัวเองไว้ให้มันนิ่งให้มันเฉย ที่จะไม่ให้ติดไม่ยึดอะไรแต่แต่รับรับทราบจากใจ,กจกที่เป็นกลางมันเรียกว่าอุเบกขาสัมปชงในดอกบัวดอกที่เจก็จะตัดสร์ทกกี้ त ะคื द เอ็คตัวให้กับอุสเคสัตถ้าเกจเลยกอุสสูชม่เบ่งกมัेล้วอุสเมุ่ชียัดดุกพูระป่าเรียอุดุษฎีนะคืออุอุสก์คอนโทรลการเรียนนะอุสก์สมชก็จะเน้นน่เดือดแลว सही मार्ग नहीं है वो आपको मिलेगा आपके धर, ध्यान के रास्ते में मगर असली मार्ग जो सही वाला मार्ग है मध्य मार्ग उसमें बस आप उसको जानते हो ना अपना कोई आकार नहीं है जो जाके उसको पकड़ रहा है या उसको जा मतलब उसको छू रहा है देख रहा है बस वो चीज हो रही है हुई खत्म हो गई रत्मा की तान चौबिया गायना ไอ้อรับรู้ในความเป็นกลางเนี่ยหรือภาษาพูอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้อพุทธสติไอ้อพุทธชงเจ็ดอ่ะอันเนี้ยเรียกว่าอุเบขาสัพพุชงแต่คนตั้งหลายเนี่ยจะแปลผิดคือรับรู้อะไรแล้วระทาใจตัวเองให้มันนิ่งเฉยเฉยอันนี้มันผิดคือมันรับรู้ใจใจที่เป็นกลางไปเลยไม่มาทบใจให้มันนิ่งเฉย तो य ยเै स ेจ ब आप จับ ध ् य म ย र ्มัे च มมากไป बस आप ัाล um> เे हैं उ स क บัส ज อ क ेจ um> ेนเ त व ांฮ้ क ขุทบจาเคย่สัว์ามลุชากรตัมดอกบัวเจดเมื่อกี้เมื่อกี да ้หลวงตามีดอกบัวดอกที่เจ็ดคือพุชจองไอ้สติไอ้พุชธงเจ็ดแต่มันมีพุทธเจ้าเกิดมาแล้วก็มีดอกบัวมารองรัับบดอออกกกนนนเปปป็็็รรรรรูธธมมมมแตต่่าาาาคคืืฏิิใใจว दे पो, पो जैसे आप देखते हैं कि जब बुद्ध जी जन्म लिए थे तो वो सात कदम चले थे और हर एक कदम पे कमल का फूल होता है तो असली में वो तो बस दिखाने के लिए है असली मीनिंग उसका जैसे ज्ञान ज्या, के मार्ग पे जाने का मार्ग बता रहा है कि उसमें सात कमल होते हैं तो उसमें पहला कमल है अनि साफ सती पह, पहला जो कमल है वो है कि आप आ, क्या कहते हैं कॉन्शियस आप क्या बोले मतलब कि हाँ खुद को जानना वो पहला वाला है जागरूक विजया सा दूसरा है कि धर्म और उसपे कोशिश करना วิริยะข้อสามวิริยะสามพุทธชงความเพียรข้อสองเมื่อกี้เป็นธรรมะธรรมะวิจัยะสามพุทธชงหรือธรรมะวิจัยอ่ะเหมือนเขาวิจัยในมหาวิทยาลัยอ่ะดูะแต่วิจัยเรื่องจิตเรื่องวิญญาณมันรับธรรมกายพิจฉัณกันนะอ๋อที่สามคกอความิริยะค่ะข้อสามวิริยะคือความเพียรค่ะไปแล้วค่ะอันที่สี่ข้อสี่ปิติ เมื่อครบส,ส,ส,สามดอกเหมือนกับดอกบัวสามดอกแล้วที่พระเจ้าเดินพอดอกบัวที่4ี่ก็จะเกิดปิติกายเบาใจเบาอิอ่มเอ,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 อิบในธรรมอมจอท้าวาละแฮปริติมันลั่าอุสกาอัชชาอานะจฉริา์อันดับหนึ่งนะจับทีนก้าวเดินแลัวที่เขานก่อนมาเนี่ยเขามันมันมันกดกดนิ่งๆเฉยๆเขาดำดำคลำ แต่ตอนนี้เขาฟังฟังฟังไปก่อจะกลับเนี่ยเขาเริ่มมีพิติขึ้นมาอิมเอ,อิบในธรรมรู้แจ้งในธรรมมยังอิมเอ,อิบตอนนี้ก็คือพิติธรรมชุออ๋อเอยีอ่ทรั้ทาไจะมีักานี่เราไั่อาัายกทุราะมีวาัันั้ย้วก็ เมื่อเกิดปิติสัมผัสงเสร็จแล้วมันก็จะเกิดปัจสถาิสัมพสจงปัจสถิคือใจมันก็จะสงบจากความกายวาจาใจก็จะสงบจากความฟุ้งซ่านตัอปัจวาโอ้าต่พัฒนาสิหมายถึงว่าที่ร่สงบนักายและจิาใจิ่มสงบลง मैं तो ऐसे अभी आपका भी वही स्टेट है कि आप जब आए थे तब आप में बहुत सारे सवाल होंगे मगर अभी आप शांत हैं तो ये, हाँ, तो ये कमल है समाधि समाधि छा समाधि है तो आपके अंदर अब समाधि जागरूक होगा ดอกบื่ดอกสุดท้ายดอกที่เจ็ดก็คือเขาก็จะรับรู้ทุกอย่างได้ความเป็นกลางไม่ติดไม่ยึดทั้งตาหูจมูกนิ้วกายใจจะจะรับรู้ทุกอย่างในความเป็นกลางไม่ติดไม่ยึดเรียกว่าอุเบกขาสาวพชฌงค์อันนี้จะอาคริกมลแฮสาธว่ากมลอุเบกขาโบราณแทนฮะอิสมาะฮ์ฮะทุกอย่างที่คุณจะรู้มันจะเป็นอย่างนี้ทุกอย่างที่คุณจมย่าง้ทุกอย่างที่คุณจะรู้มันเป็นอยางุกยางทีุณจะรมันจะเป็นอย่างนี้ทอย่จะ้นเป็นอางนุกอ่างท ध्यान साधना के लिए बैठा था तो जैसे अभी विचार उत्पन्न हो रहे हैं ना उसको देख रहे ना वो विचार उत्पन्न हो रहा है तो उस वक्त ऐसा हुआ था कि मतलब कुछ देर के लिए ही इतने शीघ्र गति से विचार उत्पन्न हो, 500 हो रहे थे बहुत शीघ्र गति से विचार उत्पन्न हो रहे उत्पन्न उत्पन्न हो रहे एक के बाद एक के बाद ऐसे लग रहा था मतलब उसको देखते ऐसा लग रहा था एक साथ में तीन तीन चार चार विचार उत्पन्न हो रहे ये ऐसा हुआ था एक बार नहीं เหมือนที่ท่านปฏิบัติมาค่ะมีครั้งหนึ่งในอดีตนะคะก็คือในช่วงเวลาสั้นๆมันมีช่วงที่เกิดความคิดขึ้นแบบ5 0 0ร้อยหความคิดในช่วงเวลานาทีสองนาทีค่ะโดยที่เกิดขึ้นแบบเหมือนทะลักพลูขึ้นมาทันทีอย่างเงี้ยค่ะตัวอุสเป็จเซววกุศยานเดไม่ว่าความคิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมากพลังพูมากเท่าไหร่อะ มันเป็นโอกาสทองที <_ d rama> crawl, <leaves> ่ทําให้ได้เห็นแล้วไม่เป็นผู้สวยไม่ไปลองรับไม่เป็นสวยความคิดเหล่านั้นนั้นความคิดจะมากมายเพียงใดไม่มีค่าไม่มีความหมายต่อใจที่ว่างเปล่าที่ไม่มีตัวตนไปลองรับความคิดเหล่านั้นแต่ผบอกว่าให้คิดจิตนะพี่ว่าโซช์จ่อที่กทีบารไม่าเรนว่าอักโกลเด้นไทม์ท่ามันแล้เอ็กเอ็กมอคค่าท่าอุสไทม์ทีอัพอัพก็เด็กเน็ก็มีลาที่บ่อยุ่ีจะเปลีมม अपने मन से जाके उसको पकड़ ना रहे हो मतलब कि वो ना छूने का क्या कहते हैं पकड़ ना पकड़ने के लिए एक चांस था आप आपको कुछ और जैसे इसके इससे रिलेटेड पूछना है क्यों हुआ था कि क्या कुछ और मैं मे, मैं ไม่ว่าจะมีความคิดปรุงแต่งอยู่ในความสงบและว่างเปล่านั้นแต่ความคิดปรุงแต่งนั้นทำอะไรใจไม่ได้แต่ถ้าเขาเห็นแต่ความสงบเงียบสงัดอย่างเดียวโดยไม่มีความคิดปรุงแต่งอันนั้นเขาหลงจมแช่อยู่ในอาการมันแตกต่างกับฟ้ากับดินจงจำอันน,อนี้ไว้ว่าขณะจิตใดเ่ยถ้าเขา่มีแต่ความสงบเงียบสงังงดว่าง,งเปล่าไม่มีความคิดปรุงแต่งเกิดดับอยู่ใน

फसने वाली जगह पे आप अटक गए कहीं भी पूरा खाली नहीं रहेगा आपकी सोच रहेगी बस आपको देखना है मगर वो पकड़ना नहीं है पुर्भाई, पुर्भाई। आ, आ, वो जैसे एक चीज पे आपको बता रहे है कि कभी जब आप आगे बढ़ेंगे इस पे तो अगर हमें आप शांति में है मग, मगर साइड में सोच आ रही है, पैदा हो रही है सोच खत्म हो रही है तो वो सही है मगर कभी ऐसी जगह पे आप अटक गए कि पूरा खालीपन है कुछ भी नहीं है कोई नहीं है। हाँ, मारे, कोई मारे, भी सोच नहीं है तब आप समझ समझ जाइएगा कि वो सही रास्ता नहीं है क्योंकि ये जो सोच होती है वो होती है बस आपको वो दे मतलब आप जाने ขาลีพันวาละจูวนหมายความ่าวิชาเกกคุยวิชานี้เองแต่เกิดขึ้นกับท่านค่ะก็คือเหมืนไปอยู่ในสภาวะที่ไม่มีความคิดใดๆแล้วก็วางอันนี้ผิดทางแล้วกำลังผิดทางโวกัลราสตาโวสิ่ง่านโว้เ์เอกแค่นว่ามัน้วกนควรต้องทำยังไงค่ะก็ให้สังเกตดีๆว่า तो, न्या, न्या, बें बें बा, तो, तो ध्यान दीजिए असली में कौन सी चीज आपको बता रही है कि ये जगह खाली है हो सकता है की वही चीज पागल की तरह बोले जा रहा है कि खाली है मतलब, पर पर मतलब कि असली में जो सोच उत्पन्न होती है ना उसको वो पागल बुलाते कि जैसे हमेशा इंसान सोचता रहता है ये दिमाग में कोई ना कोई आवाज़ हमेशा आती है ना कुछ ना कुछ सोच हमेशा उत्पन्न होता है तो वो पागल पागल की तरह वो एक सोच हमेशा बोलता है तो अगर आपको ये पूरा खालीपन लग रहा है कि कुछ भी नहीं है कोई भी सोच नहीं है तो ये हो सकता है कि वो ही पागल जो है जो बोलता रहता है वो आपको बोल रहा है कि खाली है

ไม่วาว่างหรือสงบขนาดไหนอะใจที่ว่างหรือสงบขนาดไหนก็ตามามันจะมีตัวเราอะที่รู้ความว่าความสงบเนี่ยนะมันมันมันคิดปรุงแต่งเหมือนเหมือนคนบ้าพ,พูดอยู่ในความว่างในความเงียบสงบอันนี้มันต้องคู่กันตลอดเวลาเพราะว่าไอ้ความคิดความรู้สึกที่เป็นตัวเราที่พูดปรุงแต่งอยู่ในความเงียบสงบของใจเนี่ยมันคือวิญญ,ญาณัขันทางานร่วมก,กับเจตสิกเวทนาสัญญาสัขา,ารอันนี้มันดับไม่ได้มันเป็นชีวิตแม้แต่พุทธเจ้าก็ดับไม่ได้ไอไอ ไอ้วิญญาณขันเนี่ยมันต้องไปรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วมันจะต้องมีเจตสิกเวทนาสัญญาส,ญญาสญขานีกสามขันมาเอามารู้อะไรแล้วก็ต้องคิดนั้งแต่ตองปลุกแต่งว่าอะไรเป็นอะไรพุทธเจ้าก็ดับไม่ได้เนี่ยจนกว่าจะสิ้นอายุไขต้องขันห้าดับซะก,ก่อนแล้วเหลือแต่ใจที่ว่างเปล่าที่ที่ได้แต่รับรู้รับทราบไม่มีความคิดปลุกแต่งอะไรแต่ตอนยังมีขันห้าอยู่เนี่ยแม้แต่พุทธเจ้าที่บรรลุประนิพพานแล้วเนี่ยตัดสรู้แล้วเนี่ยใจของพระโอก็ว่างเปล่าเงียบสงบสงัด ไม่มีความทุกข์เดือดร้อนอะไรแต่ขันห้าเนี่ยคือมันจะมันจะมีความรู้สึก,กว่ามันจะมีความรู้สึกที่ตัวเราเนี่ยที่มันจะรับรู้อะไรทักรหว่างวันีกระจมันจะคิดปุกแต่งทั้งวันแต่ของท่านเนี่ยคิดุกแต่งในสิ่งที่เป็นประโยชน์แต่ปุชนทั่วไปมันจะคิดปุงแต่งเป็นความกิเลสตัณหายึดถือโเจริงในร่างกายมีสอง่งที่น่ส่วนที่สสุขอีกส่นงท่า पैदा होता है और अंत होता है उसका वो जो सोच है या भाव जो चीज़ें आपको महसूस होती या श्वास हमेशा पैदा होती है अंत होती है तो ये दोनों चीज़ हमेशा रहेगा जब तक आप ये शरीर को छोड़ने देते और बुद्ध जी का भी ऐसा था उनका भी दोनों चीज हमेशा चलता है मतलब मन से वो पूरा शांत है मगर सोच तो हमेशा चलेगी क्योंकि वो साथ में जब शरीर है तो ये दोनों चलेंगे साथ में बस हाँ कि उनकी सोच में अच्छी सोच थी जैसे हमारी जैसे नहीं कि इधर उधर घूम के कहीं कहीं चला जा रहा है उनकी सोच चलती रहेगी मगर थोड़ा उसका डायरेक्शन अलग होगा मगर अगर आपको लग रहा है कि वो चीज़ है ही नहीं बस शांति है तो वो चीज़ हो ही नहीं सकता है जब तक आपका ये शरीर है तो फिर से जैसे उसको देखना है कि कौन सी चीज़ चल रही है एक चीज़ हमेशा चलती रहेगी और एक चीज़ हमेशा शांत है mm -hmm. เข้าใจสมัชเมเข้าใจค่ะเพราะว่าถ้าไปพูดไปถึงไอ้วิญญาณขันกับเจตสิกเขาจะไม่เข้าใจว่าะอ้อมันเงียบสงบสงัดแล้วมันพูดได้ไงเพราะว่าไอขันห้ามันยังทํางานอยู่ไม่ตายมันต้องทํางานตาธรรมชาติแม่ทูบเจ้าก็ดับไม่ได้ต้องรอให้ขันหน้าตายแตกดับก่อนมันจะเหลือแต่ใจที่ว่างเปล่า जब तक ये शरीर रहेगी ये सोच हमेशा रहेगी जब ये शरीर का अंत हो जाता है तो ये सोच के साथ शरीर अंत हो जाता है और जो असली मन है वो रहता है तो उसको जैसे उस स्टेज को कहते हैं कि निर्वाण हुआ एक बार फिर से बोलिए मतलब कि ये जो शरीर है तब तक ये सोच जो उत्पन्न होती है वो हमेशा चलती रहेगी बुद्ध जी की भी चलती रही थी और जिस दिन आप इस शरीर को छोड़ते हैं और आप वो अपने क्या मतलब आप सब जानते हुए मगर उसको पकड़ नहीं रहे हैं नहीं। तो ये तो बंद हो गया मगर जो जानने वाला वो हमेशा रहेगा